สวัสดีค่ะ หลายคนถามกันเข้ามาว่าเราจะเริ่มมีเพศสัมพันธ์หลังจากคลอดได้เมื่อไหร่นะคะ วันนี้เราจะมาให้คำตอบกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ หลังคลอดไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมชาติหรือว่าแบบผ่าคลอดนะคะ เราก็จะแนะนำให้งดการมีเพศสัมพันธ์ออกไปก่อนประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์นะคะ เพื่อให้คุณหมอเช็คดูว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือเปล่านะคะ หลังจากที่ตัวมดลูกเข้าอู่แล้ว แล้วก็ช่องคลอดกระชับเข้าที่แล้ว รวมถึงน้ำคาวปลาหมดไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าน้ำคาวปลายังไม่หมดแล้วมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะทำให้มีความเสี่ยงติดเชื้อบริเวณช่องคลอดได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องรอครบ สี่ถึงหก สัปดาห์เสมอไปนะคะ โดยหากน้ำคาวปลาหมดก่อนหรือว่าใกล้หมดหรือว่าลดน้อยลง หรือแผลที่ช่องคลอดเนี่ยหายดีแล้ว คุณแม่ไม่รู้สึกเจ็บแล้ว แล้วก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ค่ะ ทางนี้ก็แนะนำให้คุณพ่อสวมถุงยางอนามัยก่อนมีเพศสัมพันธ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ